หรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมาย
จ้า
เอา
หลอกลวงหรือ
แม่นั่งฟังคักฟังแน่แท้แม่
สินางฟังหวยออกนะเพราะว่าแม่ซื้อหลายนะมื้อนี้
เต้
แม่น
ว้าย
อัน ลูกได้ซื้อบ่มื้อนี้
ก็ซื้อกันยังว่าแต่ยินเสียงอันฟังอันหวยรัฐบาลจะเลยอันมาฟังนั่นนี่ล่ะ
อ๋อแม่แห้งซื้อหลายตัวแม่ซื้ออันปีพศเกิดแม่เนาะ
เต้
แม่น
โอ้ ยตาย
พศเกิดแม่แล้วก็วันเกิดเจ้าของ
อืม
อัน
นั่นแม่
อ่ะอันแหละแลซื้อหลายบ่ลูกงวดใส่แม่เบิ่งบิลเบิ่ง
ฮะ
แม่น
0550
แม่น
ป้าตัวละพันคูณพันเลยตีนี่
แม่น
ป้า
เอาแม่ก็ซื้อจังซี่ตุกนี่คันแม่ซื้อสองตัวเจ้าก็คิดเบิ่งติล่ะบาทละเท่าใดพันนี่แม่นบ่1,000น่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เฮาซื้อเฮาก็ต้องซื้อแบบให้มันได้เป็นเงินโลดแหล้วเนาะมาซื้อรางวัลที่เท่าใดนี่ โอ้ยเถื่อมันสิออกปิดไปก่อนสามานั่งอันฟังเห็นหยังเถื่อมันสิออกตั้งโดนนึงแหม
บ่แม่บ่มันต้องเกาะติดตามทุกกระแสที่บ่ได้เด้สิมาถ่าจอบจะฟังนี่บ่ได้เด้แม่
อ๋อ ก็มันเตือสิจับรางวัลที่หนึ่งรางวัลสองตัวสามตัวเนาะเฮาก็ถามมาเปิดเบิ่งตอนมันออกโลดเป็นหยังสิมานั่งฟังเห็นหยัง
บ่แล้วก็มันกระดาษมาก่อน
เอามาจดเอามาจด
ออกรางวัลหลักที่สาม
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
โอ้ยกันหวย เวลาอันนั่งฟังหวยออกจากสี่ก้อนหวยออกกันยังสดชื่นอยู่แม่นบ่แต่เวลาหวยออกแล้วคันบ่ถึงหน้าตาสิเป็นจังไดบัดนี้
แม่อย่ามาเว้าเรื่องบ่ถืออย่ามาเว้า อย่ามาเว้าใกล้ อย่ามาเว้าใกล้ปาดนี้ มันบ่แม่นแนว
เอา เอาก็เว้าเพื่อมันบ่ถึงแน่ว่าเจ้าสิว่าสิถึกอย่างเดียวกันมันบ่ถึงก็ต้องอัน
16เดือน7 67เนาะ
เฮาก็ต้องอัน เอาความผิดหวังไว้ก่อนความนั้น สมหวังนั่นตัวเนาะ
บ่มื้อนี้วันหยังหึ
มื้อนี้วันหยังวันอังคาร
วันอังคารวันอังคาร
อังคารนี่มันมีเลขตัวใดวะอังคารนี่ อังคารนี่
วันอังคารเลขห้า สำนัก
แม่นบ่ อังคารนี่มันเลขใดอังคาร
อังคารมันคือว่ามาเขาว่าเลขเป่าดิ
ฮะ
เลขเป่าดิ
เลขเป่าจังใดเด่น
เอาเลขเป่ากัน1 1 2 2 3 3 4 4 5 5นะแม่
อ๋อ เลขอันนั้น
จักเป็นหยังบุแม่ก็ได้
โอ้ยเนาะ
แต่คนไทยเขาก็เอิ้น
ลูกกับลูกแม่กับลูกนี่ก็คันนั่งใกล้กันก็ทะเลาะกันโลดจะไปนั่งพุ่ม
คนไทยเขาก็เอิ้นเลข
ไปนั่งมุมพุ่น
กันเลขเบิ้ลคนลาวเอิ้นเลขเป่า
บ่ มันบ่ ได้ยินเสียง
ที่หนึ่ง
อืม
เลขที่ออก
นั่นรางวัลนี่ยังบ่ดี
สามตัว
สามตัว
331
อุ้ยสาม
ลืมซื้อเลขสามตัว251
251
แม่ลืมซื้อเดแต่ว่ามันได้อยู่ 5115 5225
เอาบ่แม่น อันเจ้าซื้ออีหยังนั่นเจ้าซื้ออีหยัง
ไปได้578ก็ลืมซื้อ251 อันแท้อยู่ได้5115
อ๋อ
2552อยู่
ป้าเจ้าแล้วกันเจ้าบ่ถึงหน้าเขียวหน้าแลหมดได้นี่แลสมเจ้าของ <laughs> หน้าเขียวหน้าแลสมเจ้าของแล้วบ่นี่
เอามาเว้า
เอออย่ามาเดือดร้อนแม่เด้อ
ไปแต่นายแทละบัดนี้จังได้คือว่าหน้าเขียวหน้าแหล่บัดนี้เอา
อ้าว อย่ามาหาเดือดร้อนแม่เด้อคันบ่ถึง
แต่ ที่สิไว้ป้อนให้ลูกสุโขคนหมันที่
แทนที่สิบอกว่าเดี๋ยวคันมันถือมาอย่างสั่นอย่างสิจังไดก็ค่อยคันมันบ่ถือมันพี่ปีก
เอ้า เอ้า แม่ก็เว้า
หน้าเขียวหน้าแหล
ไปแต่นายให้
ข้าไม่ใช่หมกปลาสิ
โอ้ย คุณมาเห็นแม่นี่หน่อยแค่น้องมึง
กันมาถือเจ้าก็เดือดร้อนแม่ได้นี่ไม่ต้องหาแม่เอาเงินมาจ่ายค่าหวยให้แลแน่ว่าอีกแล้ว
เอาเป็นหน้าที่ของแม่กับไปเฮ็ด
ก็หน้าที่แม่ก็เฮ็ดไปตัวหน้าที่ลูกเขาก็มีหน้าที่ใส่ตัว
เอาเที่ยวก็มาเขียนไว้
เอาอยู่ในใจเนาะอยู่ในใจ
เขาจะได้ไปตรวจ
อยู่ในใจเพิ่นอยู่ในใจเพิ่น
เนาะ
โอ้ยบัดทาลืมเด้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
คันแม่ คันถือหวยมื้อนี้ใส่หนีแม่มาเลยเด้อ
เอาบอกมาเดี๋ยวสิจดไว้ให้สามตัวหนา
เอา มาเป็นแต่สร้างเถอะล่ะ ปิ๊กปิ๊ก
เลขว่าน่ะถือบอกกันใส่นี่แหละ
เออเอามาเป็นแต่สร้างเถอะบัด
เอาสิซะถ้าเกิดว่ามันบ่ได้อันนี้เฮาลอยหนีแล้วเฮา ถ้า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาถือเฮาก็อุบไว้ว่าเฮาบ่ถือแหมเฮาก็ลอยหนี
แม่ก็ต้องท่วงแม่ก็ต้องท่วงหนีไปก่อนเลยเนาะ ติดหนีแม่แม่ก็ต้องท่วงไว้ก่อนคันถึงหวยก็มาใส่หนีแม่คันบ่ถึงแม่
คันว่า
คอยก็ไม่เห็นหน้ามันยังนี่หน่อยเถอะละมันน้อยลงน้อยลงเถอะ
ก็จ่ายให้
ไม่เห็นหน้าจะแมวเถอะละอยู่หันเจ้าจะมาไปนั่งไก่หมู่ไก่พวกแค่พี่แม่มานั่งรุ่นน้ำกันพี่แม่
เออ แม่นี่ลีเลยเนาะ
ข่อยได้ยินอยู่
เอาห้าเจียมันพอได้ยินมาตั้งฟังซอยกันนี่แม่มาพี่ เหมือนมาฟังซอยกันแม่
มันแต่อย่างหัวเนาะ
อันเจ้าของซื้อเลขตัวไหนเอามารุ่นเบิ่งกระดู
บ่
ใจมาฟังซอยกัน
รางวัลเลขท้าย
ไอ้ปิ๊กมันบ่เล่นหวยดอก
สาม
บ่ซื้อหวย
มัน
สามตัวสามตัวเงียบเงียบ
น่ะ
เลขที่ออก
อืม
421
สี่ออกไปคือจะสตีปีนเผาเนาะ
หมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3
โอ้เจ้าก็สิเกียบกินอยู่แล้วมื้อนี้แล้ว
เดี๋ยวแม่ต้อง
ตัวครั้ง
สามตัวหลังนี่
แม่ต้องตามที่สถานการณ์พวกเจ้า ว่าสิถือหวยบ่มื้อนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
แม่ที่ถึกวัน
เออคันแม่ถือแม่ก็ได้เงินให้พวกเจ้าโลดแล้วเบิ่งเป็นหยัง
ที่สี่ค่ะ
พันคูณพันพันหาคูณพันหา
อืม
บอกน้ำบ่ได้ดอกคือเมียฝรั่ง
มันบ่
น่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามนะคะ
ยินบ่ ไปท่าบ่ถือ
เอออยากเบิ่งเด้พวกหน้าขาวๆสิมันหาแหล่เนาะ
ออก
เออถ้าเบิ่งโลดถ้าเบิ่งน่ะแม่ละสิถือมื้อนี้ถ้าเบิ่งแต่อันนี้ข้างหลังบ่นี่
ข้างหลังสามตัวหลัง
สามตัวหลัง
อย่าปาก
1 8
ก็คือเอาจริงเอาจังแท้เนาะ
1 8 ฟังอีกครั้งค่ะ
สิถืออยู่ดอกเบิ่งส่งมื้อนี้
โอ้ย
18ยังบ่บัดนี่
รางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่ 2เลขที่ออก6
18 618
1 8ไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
พัดลมมาแนววะฮ้อน
บ่จะขี่สิออกเหี่ยวสิเหี่ยว
ว้ายฮ้อนฮ้อนเปิดพัดลมมาแน่ฮ้อน
โอ้ย โอ้ยสิออกสองตัวสิออกเพิ่นอ่อนเพิ่น
แอร์ก็บ่ฮู้จักเปิดให้
อ๋อเปิดได้อย่าเปิดมือหมดขึ้นประหยัดไฟแท้เน
ว่ากันแล้วเนี่ย
เว้ย 1,500คูณ1,500เด้อเว้ย
าะ เออ
โอ้ถือ
พูดปิวนั่นน่ะปิว
สำนัก
ปิวเอา
เอาถือไว้ของไผของมันเด้อเอา
เอามาของแม่มา
ประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ 3 ค่ะ
เอ้ยแม่ละสิถือมื้อนี้
และหลัก 10 นะคะได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.
1,500 คูณ1,500 เอาเข้าไป
เป็นน่ะเด้อเบ็ดแม่นับก่อนงวดนี้
ธนภัทรปัจฉิมค่ะคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัย
500
สวนดุสิตค่ะพร้อมแล้วจะออก
1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
9,000 หมื่นกว่า
ปาด หมื่นกว่าของไผอีกของเจ้าอีกที่ไปบวกใส่ของเพิ่นนั่นยังแม่น <laughs> งวดใดก็งวดนั่นบวกใส่ของเจ้าของทุกงวดเอาโลดปานนี้พะนั่นงวดใดก็งวดนั้นแม่นี่จ่ายก่อนแม่นี่จ่ายก่อนทบไปจักงวดแล้วเดี๋ยวนี้บ่จ่ายแม่นี่ขึ้นจักงวด โอ้
อย่าปากเลยสิออกแล้ว
ย
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2567เลขที่ออก2 1 2 1ฟัง
เอา
เอา
อีกครั้งค่ะ
เลขแค่2ตัว2 1
115เอา
ว้ายไปว่าจะซื้อ2 1
ซื้อ 1551 ใส่เบิ่งใส่เบิ่งเอาซื้อ
โอ้ย
ไปซื้อ52 25ไปว่า 251
โอ้ ย โอ
เออ้เออจริงๆ
ย
ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วย
ด้วยเออ เออ
โอ้ยเลขออก 21นี่หลี
21
ค่ะ
ก็บ่รู้ใส่เนาะ
เนาะ
จะทำการ
เนาะเบิ่ง 1551 300 บาท
โอ้ย ถ้ารุ่นเลขใหญ่
รางวัลละ
300 คูณ 300
ไม่ใหญ่นี่ล่ะบ่ถึกมันนะเขียวหาโลด
เอาเลข3ตัวมันคือยังออกส่วน3ตัวหลังมันคือยังออกเดียวหนึ่งมันคือมาออก2ตัว
เนาะ อันนี้สองตัวนั่นนี่เนาะบาทเอาคันอะไรซื้อ 55115
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่
52 25
บ่
5225
มัน 251
เลข
อันนี้รางวัลที่หนึ่งตีนี่
สิแมนตัวอารมณ์เสียแบบเนี้ย
บ่เลข
อารมณ์เสียแล้วว่าตีแป๊ดซื้อเกียรติอยู่1551ตัวละ300พุ่นเนาะปิ๊กเนาะคันออก51เนาะคันบ่เป็น21อะนะ
เออ แม่น
บอกกันมาเลขได้มาน่ะ251
เออ อืมอืมอืม
บ่ได้เอาเครื่องหนึ่งมาไว้หน้า21นั่น
อืม
นี่แหละ
นี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง 6หลักตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่
อืม เห็นบ่มัน ก็เจียดไปเจียดมาคันดวงเฮาบ่ได้มันอยู่ที่ดวงได้เล่นหวยนี่เพราะฉะนั้นผู้ใดถือหวย
เอา
จะนำภาชนะรองใส่
เนี่ย ถือว่าดวงเขาสุดๆเด้
ว่าเขาว่าปวดเดี๋ยวนี้จักโมงแล้วเพิ่งจักโมงเลยแม่จักโมงเลยเนี่ย
ไป รับ ประธานกรรมการค่ะ
ตี4 โมงแล้ว
15 นาฬิกาเท่าไหร่จักนาที
เมื่อได้ลูกบอล
นี่เบิ่งเอา
โอนเบิ่งไปติดหาย
ครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะท่าน
40
ฮะ
ประธานกรรมการจะนำลูกบอลที่ใส่
15:40
15:40
แล้ว
รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
บ่าย 3:40
แม่น
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่ก็จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลลูกบอลหมายเลขครั้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บ่ออกซ่อนหายเลย จังได้ออก 21 หมาขี่รถอีกแล้ว
มาขี่รถ
อืม
เออไม่เห็นว่าไอ้วินนั่นออก03ว่าขับรถให้มาขี่เพิ่นว่า
มึงบอกว่าหมาผู้ใดขี่รถ
รัฐบาลนะคะเปิดรับสมัครบุคคลที่สอบเป็นพนักงานของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโดยจะเปิด
อ่า
เลขทะเบียนรถแล้วเนี่ย251เนี่ย
บ่
กรกฎาคม 2567ค่ะถึงวันศุกร์ที่9 สิงหาคม
โอ้ ย บ่เสียดาย
นี่ล่ะคอยอยากซื้อตัวนี้ล่ะคอยว่า
2567 สามารถติดตาม
เนี่ยมือแรงแหละสิไปซับบักของอีมันขายเลขให้อยู่
กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เฟซบุ๊กสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มันเขียนแม่นให้แม่นขาดยังไงบ่เขียน2112ให้เฮาก็บอกว่า25151อยู่ 25 ตัดเอาแต่25151 แต่หาร21มันบ่ตัดให้เฮา
เออเออ อืม ฉันแม่ซื้อนี่แม่ถือเลยแม่สิตัดมือเลยเด้อ
สิประกอบซับหัวมันเลยสิบกผมลกผมงอกมันเบิดหัวบุ
นายพงษ์เกษม
จะมันนายหานี่แห้งแท้เนาะ
สุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
โอ้ยเนาะ
เออ เออ
ทำการ
ว้าย
หยิบลูกยางเป็น
มาทา
แม่งว่าหนีมันอยากตายที่มันบินเข้ามานี่
รางวัลที่ 1 งวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช2567เลขที่ออก3
โอ้
6 7 3 3
โอ้ย
3
บ่ถึก
งวดวันที่ 16 กรกฎาคม
ดีใจเฮ็ดหยัง
ศักราช
เอามันบ่ถือแม่
3
สิให้จะซุ่มถือเลขที่ดีใจ
การ มันออก36เนาะ
ไม่ออก3 6 3 3 6 5ขวบเอ้ย
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ล เลขเบิ้ล ปีกไปหนีเนาะ
แม่
เลขเบิ้ล
3 3 6
จ่ายให้แน่เด้อ
เพิ่นน่ะเห็นบ่ว่าแล้ว
นี่แหละมันไหลหนีแหละ
เออนี่แล้วร้อยนี่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มานี่เด้อจ้ะโอ้ยลูกก็ให้จ่ายให้หวยก็บ่ถูก บ๊ายบาย
776 004